งา ที่เป็นยา ลาดินชิวาวา
สวัสดีมากมายแด่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD ก็กลับมาอีกครั้งแล้วเนาะเอาล่ะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นปัญญาชนคนไทยที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชาวเน็ตกัมพูชาเนี่ยถึงได้ถูกเรียกว่าเป็นตัวตลกของอาเซียน หรืออาจจะเป็นตัวตลกของโลกเลยก็ได้เนาะนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีทัศนคติที่แปลกประหลาดนะครับเหมือนกับว่าเขาเนี่ยอยู่คนละจักรวาลกับเราหรือเปล่าเนี่ยบางทีโลกเขาคิดแบบนี้แต่เขาคิดอีกแบบนึงโลกเขาหันขวามันหันซ้ายคนเดียวแล้วมันก็คิดว่ามันถูกด้วย เอากับมันสิแต่ก็นั่นแหละครับก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นทำไมเขาถึงมีทัศนคติแปลกประหลาดแบบนี้จนพวกเขาถูกขนานนามว่าตัวตลกแห่งอาเซียนหรืออาจจะของโลกเลยก็ได้จากที่ผมศึกษาค้นคว้ามามันก็มี2ปัจจัยนะครับ2ปัจจัยมาประกอบกันโดยปัจจัยที่1ก็คือการโปรปาแกนดาหรือว่าการโฆษณาชวนเชื่อนั่นเองหรือพูดง่ายๆก็คือการล้างสมองประชาชนให้เชื่อตามที่ท่านผู้นำหรือว่ารัฐบาลออกนั่นเองถึงแม้ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยจะบอกว่าปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับแต่ว่าผมไม่สนหรอกครับว่าเขาจะบอกว่าเขาปกครองแบบไหนชื่อมันไม่สำคัญการกระทำสำคัญกว่าประชาธิปไตยแบบไหนวะผู้นำคนเดิมปกครองนานถึง20ปีแถมให้ลูกตัวเองมาเป็นผู้นำต่ออีกเนี่ยประชาธิปไตยเนาะแล้วด้วยการปกครองที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการล้างสมองประชาชนการโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนเชื่อในท่านผู้นำเชื่อในรัฐบาลนั่นเองเพื่อจะได้ปกครองง่ายเนาะรวมถึงการปลูกฝังประชาชนให้เชื่อในประวัติศาสตร์ที่พวกเขาเขียนขึ้นมาเองโดยไม่สนว่าประวัติศาสตร์ที่พวกเขาเขียนเนี่ยมันขัดแย้งกับเพื่อนบ้านขัดแย้งกับโลกภายนอกยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับเขาอย่างที่บอกแหละพวกเขาเหมือนอยู่กับคนละจักรวาลกับเราอยากจะเขียนอะไรอยากจะเป็นอะไรแม่งก็เขียนเองได้หมดเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนกำแพงรวมถึงโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นโทษเพื่อนบ้านว่าขโมยเราไปเราเคยยิ่งใหญ่แต่ ประเทศเพื่อนบ้านเราขโมยทุกอย่างเราไปขโมยวัฒนธรรมขโมยดินแดนขโมยทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกันว่าคุณจะสอนลูกหลานท่านยังไงเนาะแต่ว่าแค่ปัจจัยนี้ปัจจัยเดียวมันก็ยังไม่ใช่ปัญหาหรอกครับปัญหาก็คือปัจจัยที่2นี่แหละแต่ก่อนที่จะเข้าปัจจัยที่2ผมขอย้อนถามประชาชนคนไทยที่เป็นปัญญาชนทั้งหลายนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ผมขอถามว่าในตอนนี้นะครับเราอยู่ยุคไหนแล้วยุคสมัยไหน ให้เวลาคิด5วินาที1 2 3 4 5นะครับในตอนนี้โลกของเราอยู่ในยุคสารสนเทศนั่นเองหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Information Age โดยยุค Information Age นี่นะครับก็เป็นยุคสมัยที่เรียกได้ว่าข้อมูลข่าวสารนั้นเป็นสิ่งสำคัญเป็นใหญ่ในโลกกลายเป็นปัจจัยสำคัญไปแล้วสิ่งที่เป็นหลักฐานนะครับว่าเราอยู่ยุคสมัย Information Age แล้วก็คือ อินเทอร์เน็ตแล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองตอนนี้มันก็กลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของมนุษย์โลกเราแล้วเนาะพอพวกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ท่านก็ใช้อยู่นี่แหละ พอไม่งั้นก็คงจะมาดูคลิปผมไม่ได้หรอกเนาะ โดยในยุคสารสนเทศนะครับก็จะเป็นยุคที่เราสามารถติดต่อสื่อสารกันง่ายขึ้นติดต่อกันได้ฉับไว เรียกว่าอยู่คนละซีกโลกแล้วก็สื่อสารกันได้จากสมัยก่อนนะครับถ้าเกิดสมมติเกิดเรื่องอะไรที่อเมริกาเนี่ยกว่าคนไทยจะรู้ก็ล่อเป็นอาทิตย์เลยแต่ตอนนี้เราสามารถรู้ได้เพียงแค่ไม่ถึงนาทีก็รู้แล้วว่าที่นู่นเกิดอะไรขึ้นแล้วอินเทอร์เน็ตกับโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยถือว่าเป็นการสื่อสารที่สามารถเชื่อมให้เราทุกคนเนี่ยเข้าหากันได้ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกเนาะสามารถติดต่อพูดคุยสื่อสารทำธุรกรรมอะไรต่างๆได้หมดเลยแต่ก็มันก็เป็นดาบสองคมเนาะไอข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้รับการกลั่นกรองมาก่อนแต่ว่าเราต้องมีสติปัญญามากพอที่จะกลั่นกรองเองว่าข่าวสารนี้มันปลอมมันเท็จมันจริงยังไงไม่ใช่ว่าจู่ๆได้รับข่าวมาก็เชื่อกันหมดเลยว่าเอ้ยไอ้ดอลลาร์ข้ามบ้านเราเนี่ยมันด่าว่าวัดของเราเป็นวัดของมันอะแบบนี้ยอมไม่ได้เราต้องไปเผาบ้านมันไอเหตุการณ์เมื่อกี้มันเป็นเหตุการณ์สมมุตินะอย่าไปซีเรียสกับมันซึ่งในช่วงแรกๆนะครับตอนที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็รับระบบอินเทอร์เน็ตกับโซเชียลเน็ตเวิร์กมาใช้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาอยู่ระดับหนึ่งครับก็คือว่าก็คนไทยยังไม่คุ้นชินเนาะในการวิเคราะห์ข่าววิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารด้วยตัวเองว่าจริงเท็จแค่ไหนเพราะว่าคนไทยเราเองก็ยังคุ้นชินกับระบบสื่อแบบเก่าเนาะจากวิทยุโทรทัศน์อะไรพวกเนี้ยที่เป็นสื่อที่มีสำนักต่างๆเนี่ยคอยกลั่นกรองข้อมูลก่อนที่จะมาสื่อสารถึงเราแต่พอมาเป็นข่าวสารในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่มาถึงเราไวไงแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลจริงเป็นข้อมูลที่ยังไม่ผ่านการกลั่นกรองมาก่อนพูดง่ายๆเป็นข้อมูลดิบอาจจะเป็นข้อมูลเท็จด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเชื่ออะไรในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ต้องกลั่นกรองให้ดีก่อนเช็คดูก่อนว่าเอ๊ะมันจริงเท็จแค่ไหนไม่ใช่จู่ๆใครบอกอะไรมากูก็เชื่อแม่งเลยเอาแชร์ต่ออ้าวบรรลัยทีนี้ข่าวปลอมแพร่สะพัดไปทั่วแต่ว่านะครับในตอนนี้ผมคิดว่าคนไทยเองก็คงจะมีภูมิคุ้มกันมีทักษะในการกลั่นกรองข่าวได้ตัวเองแล้วเนาะก็คงจะไม่เหมือนสมัยก่อนตอนที่มันมาใหม่ๆเนี่ยเราก็เกิดปัญหาเนาะแต่ว่าตอนนี้คงไม่มีปัญหาแล้วล่ะครับแต่ว่าเพื่อนบ้านเรานี่สิอะไรนิดอะไรหน่อยแม่งก็เชื่อกันแล้วอันไหนข่าวปั่นอันไหนข่าวจริงแม่งก็เชื่อแม่งก็แชร์กันหมดแล้วแม่งก็แล้วก็มาด่าเราเนี่ยบางทีเราก็ยังไม่รู้เลยเอ๊ะจู่ๆมันมาด่าดราม่าอะไรกูว่ากูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยบางทีดราม่าบางก็มาจากทางฝั่งเพื่อนบ้านเราเองเนี่ยแหละมาปั่นข่าวกันเองบางทีเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอ๊ะมาด่าอะไรกูยังงงอยู่เลยเนี่ยนั่นแหละครับปัจจัยที่2ก็คืออินเทอร์เน็ตและโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเอง มันก็ทำให้เพื่อนบ้านเราเนี่ยถูกเชื่อมโยงกับเราด้วยทำให้เรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ภายใต้กะลาที่ยังไม่เคยถูกเปิดมาหลายสิบปีนั้นเป็นยังไงทำให้เรารู้หมดเลยว่าเขาคิดยังไงกับเราเขามีระดับสติปัญญาแค่ไหนมีความคิดหลุดโลกแบบไหนนั่นแหละครับรู้หมดแต่เสียอย่างเดียวพวกเขาคิดว่าเขาคือความถูกต้องเดียวในจักรวาลแล้วทั่วโลกนั้นเป็นความเท็จเป็นความไม่จริง ก็ไม่รู้นะก็ทุกคนน่ะเขาหันขวากันหมดมีมึงหันซ้ายคนเดียวก็คิดดูก็แล้วกันว่าใครผิดใครถูกนะโดยส่วนตัวนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไอ้ปัจจัยที่2อินเทอร์เน็ตกับโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เรารู้หมดเลยว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านเรากลายเป็นตัวตลกของโลกซึ่งไอ้ปัจจัยที่หนึ่งนะครับเรื่องการล้างสมองประชาชนโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับการปกครองแบบอำนาจนิยมเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติอะที่แบบว่าผู้นำประเทศต้องให้ประชาชนเชื่อฟังฮะให้อยู่ภายใต้การปกครองอาจจะได้ควบคุมง่ายๆแต่ว่ามันมาตายตรงนี้แหละครับเพราะอย่าลืมว่าอินเทอร์เน็ตและโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นใครเป็นเจ้าของครับ อเมริกานั่นเอง ประเทศเจ้าพ่อโลกเสรีประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นไอ้ระบบของเขาเนี่ยมันก็เอื้ออำนวยต่อจิตวิญญาณแห่งเสรี พูดง่ายๆคือเป็นการสื่อสารที่มีความอิสระสูงนั่นเองซึ่งสำหรับประเทศไทยนั้นการรับระบบเสรีแบบนี้มาใช้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยสร้างปัญหาเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าประเทศไทยเราก็มีความเป็นอิสระมีความเป็นประชาธิปไตยสูงพอสมควรที่จะไม่สร้างปัญหาถ้าเกิดเรามีสื่ออิสระแบบนี้แต่สำหรับประเทศที่ประชาชนโดนล้างสมองเพื่อควบคุมให้อยู่ภายใต้อานัต เป็นประเทศที่สารขันอยู่แต่ในกะลา ดันมารับระบบเสรีแบบนี้ก็พังสิครับทั่วโลกเลยรู้เลยว่าในกะลาเป็นยังไงบ้างและนี่แหละครับก็คือจุดผิดพลาดอย่างแรงเลยที่ผู้นำเขมรดันรับระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กจากอเมริกามาและรับแบบไม่ปรับแต่งเลยนะคือรับแบบมารับแบบตรงๆคือใช้แบบไทยเลยเห็นไทยใช้อะไรก็เลยใช้ด้วยหารู้ไหมว่ามันระบบเนี่ยมันขัดแย้งกับวิธีการปกครองของตัวเองคือพวกมึงไม่ดูพี่ใหญ่ของมึงวะพี่จีนเนี่ยพี่จีนเองก็มีระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะแต่ว่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบของพี่จีนเองพี่จีนเขาก็สร้างโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองเนาะให้ประชาชนตัวเองใช้เพื่อจะได้ควบคุมได้ ในเมื่อมีพี่จีนเป็นพี่ใหญ่ทำไมไม่ทำตามพี่ใหญ่วะเนี่ยถ้าเดินตามรอยพี่ใหญ่เนี่ยมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกอย่างน้อยก็ไม่เป็นตัวตลกของโลกเนาะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้สิสงสัยทำตามไทยมั้งเห็นไทยทำได้ก็เลยอยากจะทำบ้างหารู้ไหมว่าไอ้ระบบที่ไทยรับมาเนี่ยมันสอดคล้องกับระบบการปกครองของเขาไม่เหมือนกับระบบการปกครองของเราพอรับมาเต็มๆมันก็พังแบบเต็มๆเลยนั่นแหละครับและด้วยประการฉะนี้แหละที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยรับระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบฟรีอิสระมาใช้โดยที่ประเทศตัวเองนั้นไม่ใช่ประเทศแบบฟรีอิสระ ผลก็คือว่ามันก็เลยเป็นการเปิดกะลาให้เราเห็นว่าคนข้างในนั้นเป็นยังไงนั่นเองอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมเป็นผู้นำคนใหม่ของกัมพูชาสมมติไม่รู้แหละขึ้นมามีตำแหน่งได้ ถ้าจะทำยังไงจะแก้ปัญหายังไง จะทำให้ชาวเขมรเนี่ยไม่เป็นตัวตลกของโลก ผมมีอยู่3วิธีครับวิธีที่1ก็คือปิดประเทศแม่งเลย <laughs> ปิดไปเลย แต่ถ้าเกิดเราออกมานอกกะลาปุ๊บเรากลายเป็นตัวตลกเราก็อยู่ในกะลาตลอดไปปิดไปเลยโซเชียลเน็ตเวิร์กห้ามใช้แต่ก็มีวิธีที่2ครับก็เลียนแบบพี่ใหญ่จีนของเรานี่เองพี่จีนเราก็มีโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองเนาะไม่ได้ใช้ของอเมริกาเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นผู้นำเขมรผมก็จะสร้างโซเชียลเน็ตเวิร์กของเขมรเองอเมริกามี Facebook เราก็มี Khmer Book ให้ชาวเขมรใช้ Khmer Book อย่างเดียวห้ามใช้ของคนอื่นห้ามใช้ของอเมริกาให้ใช้แต่ของเขมรอย่างเดียว ในเมื่อเรามีของตัวเองใช้เราก็สามารถควบคุมมันได้เราจะได้ควบคุมประชาชนของตัวเองได้เนาะจะได้ไม่ออกไปโชว์โง่นอกกะลาให้ชาวโลกให้เห็นหรือวิธีที่3ซึ่งวิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ลงทุนเยอะที่สุดแต่ผมว่าดีที่สุดครับก็คือเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดเลยครับเปลี่ยนระบบ การปกครองของกัมพูชาใหม่หมดเลยเปลี่ยนระบบความคิดใหม่ปรับทัศนคติของประชาชนใหม่หมดยกเซตเลยเปลี่ยนให้หมดเลยให้เหมือนกับประเทศทั่วโลกที่เขาทำกัน ก็เปลี่ยนในเมื่อเราออกมาจากกะลาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนคนของเราให้ออกนอกกะลาด้วย จะได้ไม่เป็นตัวตลก ซึ่งวิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ลงทุนเยอะสุดแต่ว่าได้ผลดีเยอะสุดนะเพราะว่าจะทำให้ประเทศก้าวหน้าด้วยไม่อยู่แต่ในกะลาอีกแล้วเอาละครับนี่ก็คือเป็นสาเหตุนะครับที่ว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านเราถึงได้ถูกทั่วโลกหาว่าเป็นตัวตลกนะครับ และถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมมีอะไรที่จะมาแนะนำหรือว่าหรือมีวิธีอื่นนะครับที่จะบอกว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย ออกจากการเป็นตัวตลกของโลกสักที ถ้ามีความคิดดีๆก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเอาล่ะครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ